นี่ครับโอ้ยอันนี้ โอ้ดึงครับดึง โอ้ โอ้ อันนี้ อันนี้ สวัสดีครับพี่น้องครับ พบพ้อกับรายการอิสานแฟนคลับ channel นะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะครับ พี่น้องกะ พาพ่อแม่พี่น้องมาหาอยู่หากินคือเก่านะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้กะพาพ่อแม่พี่น้องมา ตกเบ็ดเหยื่อไส้เดือนนะครับ หมายเก่าของเฮานะครับ พี่น้องสะพานทางไปบ้านสงเปือยนะครับ พี่น้องครับ อาจจะมีเสียงรบกวนจักหน่อยนะครับ พี่น้องเพราะว่าอยู่ใกล้ถนนนะครับติดถนนนะครับรถสัญจรไปมากก็หลายนะครับ พี่น้องครับ
กินอยู่บ่อยแก้ว
วันนี้น้ำเบ็ดมาหาขั้นนะครับ พี่น้อง น้ำห้วยกะมาครับ พี่น้องห้วยกะมาค่อนข้างที่จะหลายจักหน่อยนะครับ พี่น้องครับ นี่ มาเกือบเต็มฟังห้วยแล้วล่ะครับ พี่น้องครับ ห้วยนี้เป็นห้วยสะทดนะครับ พี่น้องครับสำหรับห้วยนี้นะครับ ก็เพิ่งลงเบ็ด ได้ประมาณจักนาทีหนึ่งนี่แหละครับ พี่น้องครับนี่ครับ ยังไงเขากลับไปลุ้นไปชมน้ำกันเนาะครับพี่น้องสิหมานหรือบ่หมานนะครับ พี่น้อง สิได้ปีหรือบ่นะครับ พี่น้องครับ
มันหมานให้มันหมาน ให้มันหมานให้มันหมาน
ฝนกะตกลิ้นไปปล่อยๆเนาะพี่น้องเนาะฝนกะตกลิ้นนะครับ พี่น้อง มื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิหมานหรือบ่หมานนะครับ พี่น้องครับ อาจจะถ่ายได้แน่บ่ได้แน่นะครับ พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ของเฮานะครับ พี่น้อง เพราะว่าฝนก็ตกนะครับ พี่น้อง ถ้าฝนตกแห้งก็ต้อง ปิดกล้องแล้วครับ พี่น้องครับมื้อนี้ครับ เอ้าบ่ว่าหลายห่างเนาะพี่น้องไปลุ้นไปชมนำกันครับ โอ้ โอ้เร็วเร็วเลย โอ้บ่ถือครับบ่ถือ เงียบนะครับ พี่น้องครับบ่ถือเท่าที่ควรนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวจักหน่อยเฮาพากันย้ายหมายนะครับ พี่น้องครับ บ่ถือครับพี่น้องได้ปลา อยู่ ที่หาตัวครับพี่น้อง นี่ครับ บ่ถือครับบ่ถือ เดี๋ยวเราทำการย้ายหมายกันเนาะครับพี่น้องครับขออนุญาตเก็บเบ็ดแป๊บหนึ่งนะครับ พี่น้อง ครับพี่น้องครับขณะนี้เราก็มาถึงหมายใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ พี่น้องครับ หมายใหม่แต่บ่ใหม่นะครับ เป็นหมายเก่าที่เคยมานะครับ พี่น้องครับ นี่นี่ครับ พี่น้อง น้ำแห้งขนาดครับพี่น้องมื้อนี้ คุณครับ น้ำโตนบึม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 เลยพี่น้องมือจักกี่เด็กก็เด็กนะครับพี่น้องไม้ไม้ก็ได้ ฟังทั้งนั้นก็เป็นพักพล channel นะครับพี่น้อง คนอยู่คนละฟังนะครับพี่น้องมานี่ เอ้า ไปลุ้นไปชมนำกันครับที่หมาโมหมานะครับพี่น้องครับมาครับพี่น้องครับไปลุ้นไปชมนำกันครับสำหรับมาที่สองของเขานะครับพี่น้อง โอ้ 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 เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เอา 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 โอ้ย ปลากระแยงครับพี่น้องปลากระแยง ปลากระแยงครับ ได้งามๆอีกหนึ่งแต้มครับ ตัวเลขของไม้นี่นะครับพี่น้อง ลุ้นกันต่อครับ หลังนี้เป็นยังไงหลังนี้ โอ้ โอ้ว่านี่ โอ้ ลุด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  เอาอยู่แล้วครับพี่น้องหลังนี้ครับเอาอยู่แล้วนี่ จึ๊ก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  โอ้ เอา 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 มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ ปลากดหินครับพี่น้องปลากดหินเลย เฮ้ย ฟังนะยังค่าตัดต่อคลิปอยู่พี่น้องฟังนะ คุณไปชมต่อกันครับพี่น้อง อันนี้ครับโอ้ยอันนี้ โอ้ดึงครับดึง โอ้ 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 ไปยังนี่ไปยังนี่ ไปยังนี่ โอ้
หยัง
โอ้หลุด
เบ็ดบ่คมมาสั่นล่ะ
โอ้บักไงเลยวะ เออหลุดหลุดหลุด มันเบ็ดกงหนึ่ง
อืม
เบ็ดลาเลยเอาเจ้าเพิ่งมาเบ็ดลา
เกี่ยวอันนั่นน่ะคือตะมัง
บ่เหลียวดึงไปพี่เหี้ยเนาะ โอ้เบ็ดลาเลยครับ เบ็ดอาเลยพี่น้องนี่
คือเลย
โอ้ผ่านเลยครับ ปลาตัวบักไงเลยเมื่อกี้นี่ โอ้เสียดายครับเสียดาย นี่ครับ เบ็ดเบอร์น้อยๆครับ นี่ครับ โอ้บ่ชัดปานใดพี่น้อง นี่ครับ เบ็ดล่าครับ เอาไหมครับพี่น้องเอาไหมครับ มาอีกหนึ่งแต้มครับพี่น้องครับ ไปไวโยผุนครับ หน้าปลายครับพี่น้อง เป็นปลากดหินนะครับ อีกหนึ่งแต้มครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับส่งผลงานตกปลามื้อนี้นะครับ พี่น้องครับ บ่ถือเท่าที่ควรนะครับ พี่น้อง นี่ดีครับปลาของเฮาครับ พี่น้อง พอได้ปิ้งนะครับพอได้แล้วแรงแล้วง่ายนะครับ พี่น้อง นี่ครับ ฝนตกครับ ปลาเลยบ่กินเบ็ด ปานใดนะครับ พี่น้องครับ มันจะเป็นปลาขี้เหี้ยนะครับ ปลาขี้กระไทก็ถือนะครับ พี่น้อง นี่ ปลากระแยงก็มีครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกด Subscribe นำเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปนะครับ พี่น้องคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ